สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณโจนะคะ
คือวันนี้มีเรื่องที่อยากจะมาแชร์มากเป็นเรื่องของคุณฝ้ายที่อเมริกาครับเป็นเป็นเคสพิเศษนะครับ
วันนี้ อืม ค่ะ
เพราะว่าคือเขาจะบินไปกับอเมริกาประจำเนาะพอมาเมืองไทยก็จะซื้ออูมิกับเอ็กโซประจำอ่ะก็ที่ซื้อประจำเพราะว่าลูกลูกสาวเป็นภูมิแพ้แบบเออเขาจะแพ้เอ่อละอองเกสรละอองเกสรกับตัวของอากาศ
ใช่อืม อ๋อ
คือเมื่อสองสามปีก่อนเนี่ยบวมจนแบบหน้าบานกลมเป็นเป็น
ลูกสาวนี่อยู่ในวัย
ประมาณสิบกว่าขวบ
อืม
เขากินยาแก้แพ้ก็เอาไม่อยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าจริงๆวันนี้ที่มาแชร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่อยากจะแชร์เนาะคือรู้ว่าเขาก็จะเขาก็จะพูดว่าคุณโจรู้ไหมว่าผลิตภัณฑ์อูมิกับเอ็กโซดีมากผลิตภัณฑ์ของของของเจลเราดีหมดเลย แต่ว่าที่ทำให้เขาประทับใจทุกวันนี้ก็คือเรื่องราวเมื่อแปดปีก่อน คือคือคุณคุณคุณฝ้ายเนี่ยเขาเป็น charity คือเป็นพวก ทำกิจกรรมพวกพวกการกุศลน่ะเออมาก่อนนะครับตอนนี้เขามาเมืองไทยเนี่ยเขามารู้จักผลิตภัณฑ์เจลเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจเขาก็เลย
อืม
ตั้งกลุ่มก็คือทำเป็นบริจาค ก็คือเขาเขาไม่ได้เน้นขายเลยตรงนั้นน่ะเขาเน้นก็คือใครที่เขาสนใจเอาเงินมาบริจาคแล้วเขาจะซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยไปไปบริจาคให้กับเด็กที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพในบ้านราชาวดีชาย นี่เมื่อแปดปีก่อนคือทำเป็นทำเป็นโครงการ
อ๋อบ้านราชาวดีเป็นโครงการ
ก็เลยเชิญคุณหมอของของของเจลของเราเนี่ยไปไปตรวจก็คือเราเข้าโครงการในตอนนั้นคุณคุณฝ้ายบอกเข้าโครงการยี่สิบเอ่อยี่สิบคนคือเป็นเด็กนะครับเด็กเด็ก
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วประมาณยี่สิบคนเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่อายุประมาณต่ำกว่าสิบปีซึ่ง เขาบอกว่าจะมีเด็กเสียชีวิตทุกๆปีเลย แล้วเขาก็เลือกที่แบบว่าแบบแบบสุขภาพแย่ แล้วแล้วเขาบอกเขาจำได้อยู่เคสหนึ่งคือชื่อน้องคอมมั้งชื่อน้องคอมอันนี้น้องคนนั้นคือแบบเข้าไปเนี่ยคือน้องเขาอะมีปัญหาเรื่องพิการในเรื่องของเดินไม่ได้อะถึงต้องนั่งรถเข็นหนึ่งนะสิบขวบคือเด็ก
อืม อืม สิบขวบนั่งรถเข็น
เออแล้วก็ คือเขาเหมือนกับ เออเหมือนกับว่าไม่ได้สารอาหารคือผอมจนกระทั่งแบบ ไม่มีปฏิกิริยาไม่มี response เลยก็คือไปพูดไปคุยเนี่ยเขาก็จะน้ำลายยืดๆแล้วก็ตาเหม่อลอยอะไรเงี้ยตอนที่เขาเริ่มต้นนะครับแล้วคราวนี้ทางคุณหมอของทีมของของเจลของเราเนี่ยก็แนะนำว่าน้องเขาน่าจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพหนักขาดสารอาหารก็แนะนำตัวของอูมิกับฮาร์ด
อ
อูมิกับฮาร์ดืก็คืออย่างละอย่างละซองนะครับเคสเนี่ยเป็นเคสที่ชัดเจนมากเพราะว่าเขาให้กินเพียงแค่ประมาณ
ม ค่ะ
เจ็ดวันเนี่ย เริ่มมีปฏิกิริยา
อืม
คือฝ้ายเขาบอกว่าเขา respond กลับได้แล้ว
โอ้คือเริ่ม
คือแบบประมาณพูดแล้วก็เออเออมันมีการมีมีรู้เรื่องรู้เรื่องนะครับ
รู้รู้เรื่องรู้เรื่อง
แล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนครับหัวเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนสตเขาเรียกว่าอะไร เออชันตุเออชันตุชันตุคือไม่มีผมอ่ะแล้วก็แบบเป็นเป็นแบบเออมันแผลน่ากลัวมากคือเด็กเขา
อ๋อ ฉัน อืม แผล เออ
ภูมิต้านทานเขาคงน้อยนะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนครับกินอูมิกับฮะ
อืม
ผมขึ้นมาครับแล้วไอ้ที่เป็นชันตุเนี่ย
อื ม ดี
จางลงหาย แล้วผ่านไปประมาณเกือบสองเดือนนะครับเขาเข้าไปตลอดเขาบอกว่า รู้เรื่องเหมือนเด็กทั่วไปแล้วก็ทักฝ้ายดูจำได้ว่า
อื
ฝ้ายมาเยี่ยมทุกครั้งพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายอะไรเงี้ยนะครับ
ม
ก็เขาบอกว่าเคสนี่คือแบบว่าทำให้เขาแบบประทับใจทุกวันนี้เขาเลยกลับมาเมืองไทยก็ซื้อกินตลอดเขาบอกว่าเออไม่มีอะไรที่ดีกว่าเจลอีกแล้ว แล้วก็เป็นที่แบบตื่นเต้นมากคือผอ.ของทางราชาวดีเขียนจดหมายขอบคุณเลยนะเขาบอกว่า ปีนี้เป็นปีแรกที่เด็กทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว
ปรบมือ
คือคือทุกๆปีจะเสียชีวิตกันตลอด
โอ้โห ก็คือกลุ่มนี้แหละ
ก็คือกลุ่มเด็กที่วีคอย่างนี้แหละ
กลุ่มนี้แหละที่เอามาทำภายในสองเดือนนี่แต่ว่าเราไปทำให้เด็กกลุ่มนี้สามารถที่จะมีชีวิต
ใช่ครับ ใช่ใช่
อยู่ต่อได้
ก็คือมีมีสารอาหารที่ดีก็ต้องบอกว่า
อืม
เขาจำจนวันตายเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเจลเราดีจริงๆก็ฝากไว้ครับว่าเคสนี้เนี่ย เด็กเด็กก็ทานนะผู้ใหญ่ก็ทานดีไม่ต้องรอเป็นหนักก็ก็ทานไว้นะยังไงก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการป้องกันเนี่ยมันกำหนดได้มันมัน
อ๋อ อ๋อมันกำหนดได้
มันมันกำหนดได้เราเลือกได้แต่ค่าใช้จ่ายตอนเราป่วยแล้วหรือเราต้องรักษาแล้วมันกำหนดไม่ได้ครับหมอบอกเท่าไหร่ ก็ต้องจ่ายเท่านั้นนะครับยังไงป้องกันไว้ก่อนครับ
จริงค่ะขอบคุณคุณโจมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.